This is a profile นี่เรามาแกะกันเลยดีกว่า อันนี้
วันนี้ไซส์อะไรมาคะไซส์เท่าไหร่
ไซส์อันนี้หนูไม่ต้องหนูไม่ทราบ
ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ไซส์ใหญ่ของร้านเลย ราดได้สามชีส ที่เราเลือกก็จะมี corn เหลืองๆนี่คือสี
อืมใช่ใช่
ข้าวโพด แล้วก็มี onion อ่าหอมเนาะสีขาวๆ แล้วก็ข้างล่างเป็น original ของ
เป็นชีสแบบ original
อ่ะเราจิ้ม จุ่มจุ่มแล้วก็ชิม อ่ะอ่ะยกยกมือกินรันเลยกันก็ได้
ประเด็นคือจะกินยังไง
นั่นแหละค่ะ ลองกินดู อ้าวเร็ว
กินไงอ่ะตอนนี้
ลองดู
อุ้ยอุ้ยจะหักวะ
หักหักอ่า หักแล้ว
กินไงดีอ่ะ
ก็หักกินทีละท่อน เอา เอาท่อนยาวมาซะด้วย เอา ไหวไหมเนี่ย อร่อยไหมรสข้าวโพด ให้พ่อกินด้วยดิ นั่ง
อุ้ยลืม
ไม่เอาเดี๋ยวมันเลอะ